พญานาคผู้บำเพ็ญเพียรจนวรกายดำดังเหล็กไหล พญานาคตระกูลกันหาโคตมะ พญานิลการ และพญานาคผู้เปล่งรัศมีสีขาว ยากัญญาวดีนาคีเทวี ผู้อยู่เคียงข้างปู่นิลการ ตอนนี้เฮียอยู่ที่วัดคีรีธรรม และตรงนี้คือกุฏิเจ้าอาวาสที่มีรูปปั้นองค์พระมหาจักรพรรดินาคปรก ซึ่งแต่ละองค์มีความสวยงามมาก น่าจะหล่อย้ายเข้าไปในอุโบสถ เพราะว่าตอนนี้อุโบสถยังไม่เสร็จ เมื่อเดินไปด้านขวาแล้วจะพบกับรูปปั้นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณที่มีหน้าตาใจดี ถัดมาเป็นยักษ์สีเขียวที่มีนามว่าท้าวปยันตี ใครรู้จักองค์นี้บ้างเฮียไม่เคยเห็นเลย และถัดมาเป็นท้าวทัตรสเฮียคิดว่าน่าจะเป็นท้าวทั้งสี่แห่งจตุโลกบาล แต่องค์ที่สี่ก็ยังเป็นยักษ์ นั่นก็คือยักษ์สีดำท้าวกุเวรจะเป็นเพราะว่าพระนิลการเมื่อยามราตรีในคืนข้างแรมวรกายกลายเป็นยักษ์ที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณ
หรือ
เฮียมาได้จังหวะมากตอนช่วงก่อนปีใหม่ มีพิธีบวงสรวงองค์ปู่คนมาเยอะมาก ถือว่าทุกคนได้มาบวงสรวงองค์ปู่ไปพร้อมๆกัน ที่ด้านหน้าขององค์แม่ย่าและพ่อปู่จะมีพญานาคสี่ตระกูลให้เราได้กราบไหว้ขอพรและด้านในก็จะพบกับองค์ปู่นิลการพญานาคองค์สีดำในตาสีแดง
ที่น้อยคนนักจะได้พบเจอปู่นิลการ
เพราะว่าท่านชอบจำศีลอยู่ในถ้ำและถ้าหากใครมีความเกี่ยวพันกับองค์ปู่นิลการมักจะฝันเห็นพญานาคสีดำตัวใหญ่อยู่บ่อยครั้งลำตัวของปู่เลื้อยยาวไล่ลงไปถึงรูในถ้ำที่เชื่อว่าด้านล่างวังพญานาคที่มีทางเชื่อมโยงกันเล่ากันว่าผู้สร้างองค์ปู่ได้ฝันว่ามีพญานาคตัวสีดำตาแดงอาศัยอยู่ในถ้ำและบอกว่าช่วยมาสร้างพญานาคที่นี่หน่อยข้ามีชื่อว่านิลการ
ก็ เป็น
ถ้าใครได้มาที่นี่สิ่งที่จะต้องทำก็คืออาบน้ำองค์ปู่ที่ทางวัดได้จัดเตรียมน้ำไว้ให้
คือ
วิธีก็ง่ายๆ ขอพรปู่หนึ่งข้ออาบน้ำปู่จากกลางลำตัวลงสู่ปากถ้ำห้ามเทย้อนกลับให้ขอพรห้ามบน
แล้ว
ส่วนน้ำที่เหลือให้เอากลับไปเป็นน้ำมนต์ได้
สาธุขอองค์ปู่นิลการให้พรที่ขอสมดังใจหมาย
และนี่คือองค์แม่ย่ากัลยาวดีนาคีเทวี พญานาคสีขาวที่เลื้อยเลาะไปตามริมเขาที่เจ้าอาวาสได้นิมิตฝันเห็นจึงได้สร้างองค์ย่าไว้ข้างกับองค์ปู่ องค์ท่านดูสวยสง่างามมาก ที่วัดแห่งนี้มีชื่อเรื่องด้านวัตถุมงคลหินพญานาคเพชรนาคา ถ้าใครได้ไปถือว่าโชคดีมาก แล้วที่นี่ยังมีเรื่องเล่าเมืองลับแลที่ในตอนสวดมนต์ข้ามปีมีคนนุ่งขาวห่มขาวเดินลงมาจากภูเขามาร่วมสวดมนต์แล้วก็หายไป ถัดมาจากองค์ย่าจะมีพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ให้เราได้ตักบาตร ตักบาตรเรียบร้อยเราจะพากันเข้าไปในถ้ำที่ว่ากันว่าเป็นที่บำเพ็ญเพียรของปู่นิลการ และยังเป็นช่องทางในการสัญจรขององค์ปู่และแม่ย่าที่ระหว่างทางเราจะพบกับต้นไม้ที่มีสีดำและสีขาวคู่กันแปลกมาก เมื่อเดินมาสักพักใหญ่เราก็จะพบกับปากถ้ำที่ก่อนเข้าไปทุกคนต้องขออนุญาตองค์ปู่ เพราะถ้าหากไม่ขอบางคนถึงขั้นขนลุกตัวสั่นน้ำตาไหล หายใจแน่นอึดอัดนี่คือบรรยากาศหน้าปากถ้ำดูผู้คนที่มาวันนี้สิ ไม่ต้องห่วงเรากลับออกไปได้แน่ ตัวถ้ำมีขนาดไม่ใหญ่มาก มีช่องมีรูตามด้านข้างของถ้ำที่ชาวบ้านบอกว่าบางรูก็มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราเดินลงมาตรงกลางของถ้ำก็จะพบกับพระพุทธรูปและฤาษีให้เราได้กราบไหว้ขอพร และเมื่อเดินลึกเข้ามาข้างในถ้ำอีกนิดนึงก็จะพบกับปล่องที่มีลักษณะคล้ายหน้าคน และเมื่อเดินมาสุดถ้ำก็จะพบกับช่องทางที่ปู่นิลการเลื้อยเข้าออก ทุกคนดูตรงนี้สิหินมีลักษณะเหมือนกับมีอะไรเลื้อยผ่านจนหินเกิดเป็นรอยลื่นขึ้นมา และเมื่อมองเข้าไปในรูถ้ำก็จะพบว่ามีรอยหินที่มีรอยลื่นเหมือนกันที่น่าแปลกใจมาก เพราะคนที่เฝ้าถ้ำบอกว่าแต่ก่อนไม่ได้เป็นรอยแบบนี้ บางครั้งถาดก็ล้มระเนระนาดจนน่าอัศจรรย์ใจ เรียบร้อยเราขอพรจากองค์ปู่ก็เตรียมออกจากถ้ำที่ถ้ำนี้เคยมีพระธุดงค์เข้ามาปฏิบัติธรรม แล้วให้เณรเอาอาหารเพลเข้ามาให้ ปรากฏว่าขณะที่เอามาให้ถ้ำถึงกับสั่นเพราะองค์ปู่ห้ามเอาเนื้อสัตว์เข้ามาในถ้ำให้เอามาได้เฉพาะน้ำเพราะท่านปฏิบัติธรรมอยู่ ก่อนออกจากถ้ำให้เราสั่นกระดิ่งเฮียก็ไม่แน่ใจว่าสั่นทำไม อาจจะเป็นการบอกปู่และเจ้าที่เจ้าทางว่าลูกกลับบ้านแล้วพร้อมพรอันเป็นมงคลขากลับใครจะแวะไหว้หลวงพ่อโต ก่อนลงเขาเพื่อความเป็นสิริมงคล ที่ด้านหน้าของวัดมีน้องช้างน่ารักมาก และนี่จะเป็นครั้งแรกที่เฮียเข้าใกล้ช้างขนาดนี้ ดูความเป็นมิตรของน้องแต่เฮียดิน่าดูเป็นมิจฉาชีพมาก ใครอยากจะมาถ่ายรูปเก๋ๆกับน้องก็ให้แตงตะกร้าใหญ่น้องหน่อยนะ เพราะว่าน้องฉลาดน่ารักมาก ดูสภาพการให้อาหารช้างสงสัยจะดูคลิปช้างเหยียบคนตุยไปเยอะ นี่ไอตัวเนี้ยกินเก่งมากแย่งกินตลอดตัวเบ้อเร่อเลย ไว้มาให้อาหารน้องกันนะ และตอนนี้ทางวัดกำลังสร้างอุโบสถและโบสถ์มหาอุดที่จะมีพญานาคทั้ง 4 ตระกูล ซึ่งจะสร้างเป็นเสาทั้ง 4 เสา ถ้าใครอยากเป็นเจ้าภาพก็ไปหาเจ้าอาวาสได้เลย ถ้าใครอยากมาไหว้ปู่ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพแค่กาญจนบุรีนี่เอง แล้วปีนี้ปีของพญานาคตระกูลกันหาโคตมะ ที่จะเปล่งพลังอันเข้มแข็งรุนแรงให้กับผู้ที่มากราบไหว้อย่างแน่นอน